สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเฮียหมูกันนะครับ วันนี้คู่บอลที่เฮียหมูจะนำมาวิเคราะห์นะครับ จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คิงออฟเวลาตีสองสิบห้านะครับ ตามเวลาประเทศไทยเลยนะครับ สเปอร์ทีมอันดับ เจ็ด นะครับ เปิดรังรับการมาเยือนของแมนยูไนเต็ดนะครับ ทีมอันดับ สี่ นะครับ สถิติ ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันรวมทุกรายการระหว่างสเปอร์กับแมนยูนะครับ สเปอร์เอาชนะแมนยูไปแค่ หนึ่ง เกมนะครับ แล้วก็แพ้ไปถึง สี่ เกมเลยนะครับ ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดของสเปอร์นะครับ ชนะไป หนึ่ง เสมอไป สอง เกมนะครับ แล้วก็แพ้ไปอีก สอง เกมนะครับ ส่วนผลงานในบ้าน ห้า นัดหลังสุดของสเปอร์นะครับ ชนะไป สาม เกมนะครับ แล้วก็เสมอไป หนึ่ง แพ้ไปอีก หนึ่ง นะครับ ส่วนผลงานในบ้านของทีมเยือนอย่างแมนยูไนเต็ดนะครับ ชนะไป สอง แล้วก็เสมอไป สอง นะครับ แพ้ไปแค่ หนึ่ง เกมนะครับ ส่วนผลงานนอกบ้าน ห้า นัดหลังสุดของแมนยูนะครับ ชนะไป สอง ครับ แพ้ไปถึง สาม เกมด้วยกันนะครับ ส่วนในด้านของตารางคะแนนนะครับ สเปอร์ทีมอันดับ หก นะครับ แข่งไปทั้งหมด สามสิบสอง เกมนะครับ ชนะไปถึง สิบหก เกมนะครับ เสมอไป ห้า เกมนะครับ แล้วก็แพ้ไปถึง สิบเอ็ด เกมด้วยกันนะครับ ส่วนทางด้านของแมนยูนะครับ แข่งไป สามสิบ เกมนะครับ ชนะไปถึง สิบแปด เกมนะครับ เสมอไปแค่ ห้า นะครับ แล้วก็แพ้ไป เจ็ด เกมด้วยกันนะครับ จากการวิเคราะห์ของเฮียหมูนะครับ เจ้าถิ่นอย่างสเปอร์นะครับ ทีมอันดับ หก นะครับ ผลงานในลีก ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะแค่นัดเดียวนะครับ เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สอง เกมนะครับ ล่าสุดบุกไปแพ้นิวคาสเซิลแบบหมดรูปเลยนะครับ หกต่อหนึ่ง เลยนะครับ เกมนี้ต้องรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ทีมอันดับ สี่ นะครับ ที่ยังคงทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับ ในลีกชนะรวด สาม นัดติดเลยนะครับ ผลงานล่าสุดเอาชนะไบรตันด้วยการดวลจุดลูกจุดโทษนะครับ ในเกม เอฟ เอ คัพนะครับ รอบรองชนะเลิศ หลังจากในเวลาปกติเสมอกัน ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เจ้าบ้านอย่างสเปอร์อยู่ในช่วงที่ทีมกำลังมีปัญหานะครับ ล่าสุดก็เพิ่งปลดผู้จัดการทีมชั่วคราวอย่างคริสเตียนออกจากตำแหน่งนะครับ หลังจากพาทีมทำผลงานได้น่าผิดหวังนะครับ เกมที่บุกไปแพ้นิวคาสเซิล หกต่อหนึ่ง นะครับ ส่วนแมนยูนัดนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดตัวหลักบาดเจ็บกันหลายคนนะครับ แต่โดยรวมทีมปีศาจแดงยังเป็นฝ่ายที่มีโอกาสลุ้นมากกว่านะครับ ด้วยผลงานที่ผ่านมายังถือว่าเล่นได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ แพ้แค่นัดเดียวจาก หก เกมหลังสุดนะครับ รวมทุกรายการนะครับ ผลนัดนี้ยกให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่มีฝ่ายลุ้นมากกว่านะครับ และมีโอกาสเบียดเอาชนะไปได้นะครับ สำหรับเฮียหมูก็เลือกเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลนะครับ สามารถแอดไลน์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฮียหมูด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่วิเคราะห์บอลวันนี้กับเฮียหมู สวัสดีครับ